สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 05 ค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางปู่ 05 งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ให้ 390 นะคะคุณผู้ชม ถ้าตัดก็คือจะได้นำปู่อยู่นะคะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะ ว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใด ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปนำแม่หมูค่ะ
นั่นจังบ่แม่น
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุ ทำบุญนำปู่
สาธุ สาธุ
ครับผม
สุขๆ มันๆ เด้อ
ครับผม งวดที่ผ่านมาเนาะปู่เนาะ
เอาไปไปกันเอาวนก็
วิ่งนะครับ ถ้าวิ่งปู่ว่าวิ่ง 0 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่ให้นะครับ ชุด 3 ตัว 402 064 390 เห็นไหมครับ หลักศูนย์ปู่ 03 01 04 กับ 30 กับให้ แต่ว่า 90 นี่ปู่ว่าให้ตัดเอา
โอ้ย ตัวนี้มันเป็นเนาะ
17 นี่บ่ปู่ โอ้ ถ้าปู่ตัดให้ปู่ ถ้าปู่ตัดให้ 90 นี่เด้อ นี่เด้อ โอ้ คือจะจังคัก
ปู่ก็มักศูนย์อยู่
ครับ ปู่เน้นให้ศูนย์เนี่ยครับนะ
ศูนย์ ในนี่เนาะ ปู่เลยจับใส่ในนี่
ครับ นี่ปู่
มันมาจะวิ่ง
ปู่ดึงนี่มาครับ 390 นะปู่เนาะ ปู่น่าจะฟันไปเลย 90 ให้
เขา
เอางวดนี้เอาไหมนะปู่เนาะ ก็ถือว่าแม่นนะครับ วิ่งนี่ ปู่เน้นให้เลยศูนย์นี่
เขาทั้งสองตัว
เข้าเลยครับผม ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งนี่ ครับ
ตัวนี้มันเป็น
เอาปู่
28
เอาแม่นๆ นะปู่
เอาใหม่
เอาใหม่
สายอยู่เลยกับหนัง
<laughs>
โอ้ยเหมือก
หมู่บ้านก็ไปสวดอยู่พุ้นบ่ปู่ ไปอยู่
ไปเทศน์อันนั้นให้เขาเจ้า เทศน์อันบุญเดือนสี่
ครับผม
บ่มีไผสิเทศน์เป็น ก็เลยไปเทศน์ให้
เทศน์ให้ ครับผม ปู่เพิ่นว่าอยู่ หมู่บ้านเพิ่นก็มาเทศน์ให้อยู่พี้ล่ะ ว่าซั่นปู่เพิ่นว่า
กลับมาเงิ้มเพ้อเวออยู่ เอ้า มันหยังน้อบาดนี้ว่าซั่น
เขาเข้าไปได้บ่ล่ะปู่
จักแหล้ว ปู่ก็บ่
เห็นแต่ฮอยงัด
เห็นแต่ฮอย
แล้วห้องเปิดไว้บ่คะ หรือว่าจังใด
เปิดอยู่จังซี่แหละ
ไว้จังซี่เลยบ่ปู่
บ่ มันงับไว้อยู่ วันที่ 16 บ่วัน
เอา 16 ปู่
16 เมษาเนาะ
16 เมษา
เมษายน
คนเฮาก็ได้เนาะ
มนุษย์สา
มนุษย์บาป หางัดกุฏิพระกุฏิเจ้า
2567 คนเด้ ธรรมดา
ครับ
คน
มีทั้งคนดีคนบ่ดีเนาะปู่
คนบ่ดีมันส่ำกันกับขนโค พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ <laughs> คนดีมันมีแค่เขาโค
กุฏิปู่ถูกงัด พี่น้อง ปู่บ่อยู่
จะทำไฉนแล้ว อยู่สู่ไปซั่นละ เฮาเห็นแล้วล่ะ มันเป็นอะไรก็เป็นเวรเป็นกรรมเจ้าของ
ครับ
กายวาจาใจเพิ่นว่า อยู่ซื่อๆ คือเขียวเหลี่ยมเทิงนี่ล่ะ <laughs>
ผมมีงานใส่อีกบ่ปูนี่ ช่วงสงกรานต์นี่ไหมครับผม
มีอยู่ มี
อืม
งานพัดยศพัดหยังเขาเจ้าสิฉลองงานพระครูเขาเจ้าแล้วก็
อืม ครับปู
เจ้าสิหดพระ
ได้รถมาใหม่แล้วบ่ปู
โอ้ยจังว่าไปเบิ่งมื้อนั้น มันเป็นท่าบ่ล่ะว่าซั่นบ่มีรถใช้
ขี่ ขี่ดีบ่ปู
ดีอยู่เดะล่ะ
ครับผม
ก็นั่นอยู่ อิหยังล่ะ681บ่
481ครับปู
481เนาะ โอ้งามเนาะ481ก็ได้
ครับ
มา เที่ยงกับเขาอยู่จั่งซี้ที่สุดยาวๆนี่ก็ได้
ครับ
นี่550
นั่นเอาคือมาคือกันให้ละปู
ใกล้ๆ เอ๊ะตัวนั้น4ตัว
ปู72ก็ว่าอยู่โอ้ยเพิ่นทะเบียนรถคือตรงกับทะเบียนบ่าวเฒ่าครับบอกเพิ่นจัดเลยเด้อว่าซั่น
เออ <laughs>
50นะว่าซั่น
จัดแล้วใบหนึ่งแล้ว
ครับไปครับเพิ่นเพิ่นก็ว่าโอ้ย
เหลือใบเดียวพอดี
ได้50แล้วบ่าวเฒ่าไว้มัน50เพิ่นว่า05บ่เอาเดิว่าซั่นเอาแต่50นั่นว่า
บางเที่ยก็มา3ตัว นี่ก็ได้
ครับ
นี่ตัวนี้ก็มา55อยู่นี่เป็น1ซะใกล้เคียงกันอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้กันมา0ก็บ่แน่เดิ
ครับ
เตะของเฮาเลยเดิ บุญเพิ่นก็แล้วไปเทศซอยเพิ่น
ครับก็จะจบที่8 481เหมือนกันสูตรปู
ลงตัวนี่ละ
โอ้เลขก็งามเด้379นี่ก็ได้นะปู
เลขงามเนาะ
กับมันก็งามเลยปู
สี่ทิศ
สี่ทิศเอาสูตรสี่ทิศพี่น้อง
อยู่สี่ทิศมันจะมาไหม
81ก็ตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ไล่หนึ่งสองสามสี่
ไล่มาวนมานี่ละ
ครับ
นี่ 1 5ตัวนี้บัดนี้6
ห้า เจ็ด
7
แปด
เขาเรียกดังมาเมื่อไรนี่ก็ได้
62นี่ออกแล้วบ่ออกอีกหรอกปู
นั่งว่า37 73มันนี่ก็17มันนี่ก็เต็ม เขาเรียก เสี้ยนใหญ่เขา สูตรเสี้ยนใหญ่เขา สูตรโฆษณา <laughs> งวดนี้ไม่โดนนะงวดใหม่เป็นว่า
เอาบานนี้ เลขเด่นสี่ตัวท่านผู้ชมเนี่ย งวดที่แล้ว0กับ1มาอยู่ นะครับ
สี่ตัว
ห้า หก แปด เก้าโอ้งามปัว
เอา มันมาตัวไหน ลูกหลานเอ้ยบ้าน
งามงาม จับใส่กันเลยนี่วนนี่ เขียนวิ่งให้น้ำในปูวิ่งตัวใด
วิ่ง 5กับ9แล้วอ๋อ
วิ่ง5กับ9เขียนวิ่งใส่นี่ให้น้ำในปู
วิ่ง
ตัวยังไงในปูเอานี่แหละ
เห็นบ่กล้อง
เห็นครับผม
ละหากับกล้องวงกลมให้ก็ได้
วงกลมที่5กับ9วิ่ง5กับ9
มานำกันซะแล้ว
มานำกันรถปัวได้ลอตเตอรี่ไว้เลยได้ยางละหาใบหาเก้าเก้าหาก็ได้
ที่บ่
กับหา005นี่
เอาก็0550ก่อนหมู่รถแล้วนี่
อ่าน
เนี่ย
นี่ ตรงทะเบียนรถไม่ปูน้ำรถโอ้กลับให้พ่อหมอปู
ลงทะเบียนรถ กลับไปเลย
กลับให้เลย
55นี่เอาบ่กันไว้ก็ได้
มาจับสุดนี่เวียนใส่น้ำกันให้บ่ปูเนี่ยมันเคยสี่ตัวนี่ปูเนี่ย
สี่ตัวก็56 59นี่เด
บ่ได้ปูมันจะว่าเป็นนี่บ่ปู
้ 58ติ58ก็ได้มันอยู่ในคือเก่านี่ศูนย์มันคือเก่านั่น58 59 95
โอ้5895
ห้าเขากลับบ่เป็นตัวนี้
เป็นน้ำรถปู
68บ่68ยังตาว่าตัวบ่ใหญ่68
69บ่ค่ะ
69บ่
ก็ปูจับ
มา
สี่ตัวนี่ใส่กัน68 69บ่ปู
หาเก้าห่อดีเนาะ
เหลือ 69ท่านนี้นะ
ค่ะเป็น 69
เหลือ
ปู
ค่ะปู่
69
ปูจับให้ในชุดสี่ตัวนี่ครับผม
มา 676 679เพิ่มมันมาอยู่ในนี่อยู่นี่มีได้67ตัวหนึ่งเนาะใกล้เคียงกันอยู่เลยเนาะ
79 เอา ครับ ครับ
มาหลายๆนี่
เอาจับปู
เอาเยอะตัวบ่
เอาเลยปูลงให้เพิ่นไปเลย
67บ่
เอาปูมักกะใส่ไปเลยครับผม
มันมานะมันขึ้นได้เนาะ
ครับ
มือเจ้า60มือ15บ่มีหนึ่งบ่มี
หามีแล้วว่ามันยังครับผม
แต่93 593นี่เด้26นี่บ่ ทิศสี่ทิศนี่บ่ สามตัวเบิ่งเอาในนี่ละ
เอาเขียนในปูปูมักหางใด สามตัว
สามตัว678 550โลแล้ว เรียกรถ
เอาทะเบียนรถเลยบ่ปู
ทะเบียนรถเฮาเนาะ
ปูจับทะเบียนรถปูพี่น้อง
แต่ก็
ปูซื้อรถใหม่พอได้ใส่บ่แม่นรถนั่นเนาะพี่น้อง
โอ้ยรถอันนั้นเขานั่นล่ะว่าได้จิตนิมนต์ให้ลูกหลานพาไป
ครับ
7967 550 593นี่แหละเขาก็บอกเนาะ เรา มันมาติดหาเก้าอยู่ ให้พี่น้อง FC เบิ่งเอานะให้กี่ว่าจังได๋ อันนี้ก็จี695เนาะตอนนั้นล่ะ
95ที่ปู
มันสิไล่หลายตัว
เอาเน้นคู่ใดปูวงให้นะครับ
เดี๋ยวใส่คาถากัน
ใส่คาถาก่อนนี่ครับผมเขียนให้ปู
คาถามหาละรวยก่อน รวยรวยรวย รวยรวยรวย มาฮ้อน บ้านเฮาฮ้อนบ่
ฮ้อนครับ ครับ
บ้านใดสิบ่ฮ้อนติ บักอันทางเหนือว่าอันบักเห็บลงท่อหน่วยมะนาวพุ่นน่ะ
พายุฤดูร้อนนะครับ
บ่แล้วฝนตก วงกลมบ่
ครับ
วงกลมไว้เป็นแนวทางให้ซื่อนั่นล่ะ
ครับผม
อยู่ในนี่แหละ จักมันสิแม่นตัวใด เอาตัวนี้รองไว้ซะก่อนล่ะ
ศูนย์อีกแล้วพี่น้อง ครับ
ดี 59 95 6 จ้าล่ะ 65 นี่ดิ 65 56 กลับบ่
ครับ
มันอยู่ในนี่เด้ แค่นั้นละ
แค่นี้บ่ปู่ สามตัวเลยครับ มักคู่ใด
สามตัวก็มักคู่นี่ละ เอาถูกนี่
วงได้ปู่ วงได้ปู่
วงเอาติ
วงเลยครับผม
จังเห็นในกล้องติ
ครับ
โอ้ย มือปู่ซะมาประสาทมาเทียงตินี่บ่ นั่น เอา
เอา ไป เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
จอ
อันนี้ของงวดที่ผ่านมา เห็นไหมครับ
ตัวอย่าง
390 นะครับ 90 ปู่ให้วิ่ง 0 นะครับ เด่น 0 กับ 1 ก็มาทั้ง 0 มาทั้ง 1 นะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้นะครับ นี่ครับ ชุดนี้มาดีได้อพี่น้องเด้อ ชุดสี่ตัวเนี่ย วิ่ง 5 กับ 9 นะครับ ปู่วงให้แล้วนะครับ ปู่ก็จับให้ 58 59 68 69 แล้วครับผมนะครับ ก็มีที่ปู่ชอบคือ 0550 เพราะว่าทะเบียนรถปู่ซื้อมาใหม่ 550 ปู่จับสามตัวให้เลยนะครับ 68 69 นำ 79 65 ผู้ใดมัก 67 ก็ตัดเอาเนาะปู่
มันอยู่ในนี่
เพราะว่ากะติด 5 กับ 6
มันอยู่ในนี่ล่ะ
แต่ว่ามัก บ่าวเฒ่ามักสามตัวนี่ไหม
เออ
มัก 379 กับ 267 นี่ไหมครับ
โอ้ นี่ไง
สามตัว
เจ็ด
550 นะครับ 593 695 นะครับ ปู่วงให้ 550 นะครับท่านผู้ชม
ชอบชุดนี้ก็เอา
เอาบ่ปู่
ว่างั้นก็เขาอยู่นี่เด้ ก็เขาอยู่
เอาพี่น้อง ปู่วงให้ 50 กับ 65 วิ่ง 5 กับ 9 เด้อนะครับเนาะ หรือผู้ใดมัก 95 นะท่านผู้ชม นะครับ แคปหน้าจอครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ ให้ร่ำให้รวย สาธุครับผม
เจริญพร
ครับ สาธุ พ้อกันคลิปหน้าครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
รวยรวยใส่สงกรานต์
ครับผม
สาธุค่ะปู่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ